ภาคินกิติพันวัฒน์นะครับเป็น CEO แล้วก็ Founder นะครับบริษัท Nutrition Profess จำกัดมหาชนนะครับวันนี้ก็ยินดีนะครับที่ได้มีโอกาสมาโรดโชว์นะครับที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ความต้องการของบริษัท Nutrition Profess นะครับที่กำลังจดทะเบียนนะเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเพื่อระดมทุนนะในการที่จะขยายในส่วนของนะยอดขายแล้วก็การเติบโตของบริษัทให้เป็นแบบยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายตลาดการออก product เพิ่มนะครับจับกลุ่มลูกค้าความต้องการของลูกค้าให้เพิ่มขึ้นนะครับทำให้องค์กรของเราแข็งแรงนะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับสำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับที่มีความสนใจนะครับอยากจะเข้ามาร่วมกันในการถือหุ้นในบริษัท Nutrition Profess หรือ NUT นะครับ NUT นะครับก็ทีมงานแล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะครับมีความยินดีนะครับเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็จะตั้งใจทำงานนะในการที่จะนำพาบริษัทนะครับเพื่อให้ได้ผลประกอบการที่ดีแล้วก็ตอบโจทย์นะครับในเรื่องของสินค้าให้กับผู้บริโภคนะครับเพื่อที่จะมาแก้ปัญหาในเรื่องของสุขภาพก็ดีเรื่องของความงามก็ดีรวมถึงในการที่จะนะนำสิ่งดีๆนะฮะให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับทำให้เป็นบริษัทอีกบริษัทหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างธุรกิจให้กับประเทศไทยให้ประเทศของเราเนี่ยกลายเป็นประเทศที่มีโครงสร้างธุรกิจที่แข็งแรงนะครับ ผมเองมีแรงบันดาลใจนะครับในการที่จะทำธุรกิจอย่างต่อเนื่องนะครับในวัย 43 ปีนี้นะครับอยากจะทำนะครับให้เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้นักลงทุนทุกท่านนะครับมีความรู้สึกว่านะฮะดีใจนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในการที่เข้ามารวมทุนนะฮะในบริษัท Nutrition Profess นะครับเราจะนะฮะระดมทุนเพื่อมาลงทุนในเรื่องของการขยายช่องทางนะครับเรื่องของการทำการตลาดนะครับให้ถึงผู้บริโภคให้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับเงินระดมทุนตรงนี้นะครับทางผมและทีมงานนะจะนำไปใช้ให้มีประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อที่จะนะสะท้อนออกมาในรูปของการเติบโตในส่วนของนะด้านยอดขายของบริษัทนะครับและทำให้บริษัทนี้นะกลายเป็นว่าจ่ายเงินปันผลได้ดีแล้วก็สามารถที่ทำให้ทุกท่านนะครับมีประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนในชีวิตนะครับสำหรับบริษัท Nutrition Profess หรือ NUT เนี่ยนะครับมีจุดเด่นนะฮะนอกจากที่เราจะมีการจัดจำหน่ายนะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือเครื่องสำอางแล้วเนี่ยเรายังมีส่วนของโรงงานนะครับที่เป็นผู้ผลิตเองทำให้ผู้บริโภคสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าสินค้านะครับที่กำลังถึงมือผู้บริโภคเนี่ยนะครับออกมาจากความตั้งใจที่ดีของเรานะฮะอย่างแท้จริงนะฮะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ control ในส่วนของต้นทุนนะครับที่จะทำให้นะสามารถที่จะทำธุรกิจได้อย่างนะมีประสิทธิภาพนะรวมถึงนะทีมการตลาดนะครับที่เราขยายขึ้นมานะหลายร้อยชีวิตนะครับกลายเป็นบริษัทที่เป็นแนวหน้าในเรื่องของการทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับรวมถึงนะฮะที่จะขยายธุรกิจนะไปในนะ นะธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจด้านของสกินแคร์นะครับที่ตอนนี้เนี่ยเรามีนะ แบรนด์นะฮะอยู่1แบรนด์นะครับเราอยากจะขยายนะแบรนด์ให้ได้มากยิ่งขึ้นเพื่อตอบโจทย์นะลูกค้าเนี่ยกลุ่มที่อายุน้อยลงนะฮะและเป็นที่ต้องการของตลาดด้วยนะครับก็นี่คือเป้าหมายหลักนะครับที่ในเรื่องของการระดมทุนในวันนี้ครับ ก็ฝากถึงนักลงทุนทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็หลายๆท่านอาจจะผิดหวังบ้างนะครับแต่อยากให้ฝากนะฮะ NUT ไว้ด้วยนะครับผมเองแล้วก็ทีมงานเองมีความตั้งใจเป็นอย่างมากนะครับในการที่จะนำพานะครับให้บริษัทเติบโตแล้วทำให้ผลประกอบการเนี่ยอยู่ในจุดที่น่าพอใจและทำให้หลายๆท่านเนี่ยรู้สึกว่าการลงทุนเนี่ยที่มีความเสี่ยงนี้นะครับเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในการที่จะลงทุนนะฮะแล้วก็มาทำให้เศรษฐกิจของนะประเทศแข็งแรงขึ้นด้วยครับ